ช่วงรอมฎอนการีม สนับสนุนโดยสถาบันฮาลาล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงของรอมฎอนการีมในรายการรอมฎอนไทม์ถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับที่ผมได้พูดคุยนะครับมาเป็นระยะนะครับนั่นก็หมายถึงเรื่องการบริหารกิจการฮาลาลนั่นเองนะฮะซึ่งเราได้รับเกียรตินะครับจากทางผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งวันนี้นะเราจะมาพูดคุยกันต่อนะครับถึงการให้การสนับสนุนในทุกภาคส่วนหรือในส่วนใดบ้างนะครับที่ให้การสนับสนุนในกิจการเหล่านี้ผมยังอยู่กับท่านดร.อัสมาน กาลีครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับคราวที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันถึงที่มาของหลักสูตรละนะครับแล้วก็การตอบสนองบางส่วน
ครับ ครับ
แล้วมีผู้สนับสนุนคือกระทรวงอว
ครับ
แต่จริงๆแล้วณปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้สนับสนุนนะกับสถาบันเราในหลักสูตรนี้ในหน่วยงานอื่นๆด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ฮะอยากให้เล่าให้ฟังนะครับ
ครับ ครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราได้คุยเรื่องของ
ครับใช่ฮะ
ผู้ที่มาให้การสนับสนุนนะครับงบประมาณด้าน
ครับ ครับ
คือทางสถาบันฮาลาลมอเนี่ย ต้องชูกรมากๆเลยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับอัลฮัมดุลิลละห์เลยเพราะว่าตอนแรกที่เราเปิดหลักสูตรเนี่ยเราถือว่าเราจะเก็บค่าลงทะเบียนจากผู้เรียน
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ฮะ กังวลพอสมควรนะกังวลมากเลยไม่ใช่พอสมควร
โอ้โห เพราะเราบวกลบ
ผมเข้าใจเลย
ครับบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยนะเราตี
<laughs>
เลขกลมๆว่า 35,000 บาทนะครับ
ครับฮะ
ก็มาเรียนประมาณกับ30 คน
ก็
แต่พอมารุ่น2เนี่ยเราก็รู้สึกเอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยจะมีใครจะมาเรียนอีกหรือเปล่านะครับ
ฮะ เออฮะ
แต่พอเราเสนอไปยังรัฐบาลนะ
ครับ
ทางกระทรวงอวนะครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยก็
ฮะ ฮะ
พิจารณาอนุมัติ รุ่นที่2 นะครับแล้วก็ออกมาแบบโอ้ฮัมดุลิลละห์เลย
ครับผม อัลฮัมดุลิลละฮะ
จาก 35,000 เหลือ 7,500 นี่ก็คือแบบโอ้มากันเปิดประมาณสัก1สัปดาห์เต็มครับ
ฮะเหลือ 7,000 โอ้โห แต่ความเข้มข้นของหลักสูตรเนี่ยยังเหมือนเดิมคงอยู่
ยังเหมือนเดิม ยัง เหมือนเดิมแล้วก็
ไม่ใช่ว่าเก็บถูกแล้วจะหย่อนยานไม่ใช่
โอ้มา แล้วก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในเรื่องของการตลาดฮาลาลและก็ธุรกิจฮาลาลระหว่างประเทศอย่างที่บอกเมื่อตอนที่แล้วนะครับ
ครับผมเพิ่มขึ้นไปอีกครับครับ อ๋อครับ ครับฮะที่เคยคุยไปแล้วครับครับ
ทีนี้พอมารุ่นที่3เนี่ยโอ้โหยิ่งกว่ารุ่นที่ 2อีกครับ
ฮะรุ่นที่ 3 เป็นไง ครับผมอาจารย์
เราทางสถาบันฮาลาลก็ได้เสนอโครงการไปที่กระทรวง
ครับ
กิจการอิสลามประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับผ่านสถานทูต
ครับ ฮะ อ๋อครับ
ซาอุดิอาระเบียที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับ
ก็ทางกระทรวงกิจการอิสลาม
ครับ
ก็ตอบรับแล้วก็อนุมัติงบประมาณมา
อัลฮัมดุลิลละ
ก้อนหนึ่งนะครับแต่เขากำหนดคนแล้วว่าต้อง30คนกระทรวงกิจการอิสลามบอกอีกว่า
ฮะฮะ
ต้องไม่เก็บค่าลงทะเบียนกับผู้เรียนไม่เก็บเลย
ต้องไม่เก็บเลย ให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนฟรี
เรียนฟรีเลยครับโอ้โห
อ๋อเหมือนกับเป็นการเหมือนกับเป็นการดะวะห์ด้วยเนอะอย่างเงี้ยเขาเหมือนกับว่าเพราะกระทรวงเผยแพร่กิจการอิสลามใช่ไหมอ๋อเขาคง
บริการดะวะเป็นถูกต้อง อิสลามใช่ใช่ใช่
นึกประเด็นนี้นี่ผมคิดเองนะ
นี่ แล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง เชื่อมโยงกับการฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุด้วยนะครับ
ครับ ใช่เป็นส่วนสำคัญ
อันนี้คือต่อยอดตรงนี้ได้เลยว่า
ครับ
หลังจากที่มีการฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุเนี่ย
ครับ
แล้วทางซาอุดิอาระเบียเห็นถึงความสำคัญของฮาลาล
อืม
ของกิจการฮาลาล
ครับ
เพราะทางซาอุเองก็ไม่เคยมีข้อมูลด้านนี้มาก่อนนะโดยผ่านสถาบันฮาลาโมโอนี่แหละเสนอเข้าไปแล้วก็พูดถึงเรื่องของประสบการณ์ที่เราเปิดรุ่นที่1 ทางซาอุเห็นด้วยเลยว่า
<chuckles> ครับ อืม เรื่องที่หนึ่งครับ อ๋ออัลฮัมดุลิลลาห์
การที่มีสถานประกอบการมากมายในประเทศไทยเนี่ย
ครับ อืม
และส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่มุสลิมเป็นเจ้าของเนี่ย
มุสลิม
ควรที่จะมีบุคลากรที่ไปอยู่ตรงนั้นด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับทางซาอุเนี่ยนะครับรัฐบาลซาอุเนี่ยให้มาเนี่ยก็เพื่อที่จะมา
ครับ ครับ
ให้เกิดความนะมีผลกระทบ Impact ต่ออุตสาหกรรมฮาลาลบ้านเราเพราะแน่นอนว่าทางซาอุเองก็มีการนำเข้าสินค้าฮาลาลเข้าไปประเทศซาอุด้วย
อืม ครับ ใช่ครับใช่ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่น
ใช่ครับ
ความมั่นใจต่อสินค้าฮาลาลเนี่ยมันจะต้องมีมากขึ้นกว่าเดิม
อืมอืมอืม ครับ ครับ อืมใช่ฮะใช่
ทีนี้การที่มีการผลิตคนด้านนี้ออกไปเนี่ยแล้วก็อยู่ประจำอยู่ที่สถานประกอบการเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยในการที่จะให้เกิดความเชื่อมั่นต่อการผลิตสินค้าฮาลาลและมีความสบายใจต่อผู้บริโภคด้วย
ครับ ใช่ฮะ อืม ใช่ครับ อืม ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือสปอนเซอร์รายที่2ที่มี
อืม
การสนับสนุนงบประมาณมานะครับ
ครับ ฮะฮะ
ทีนี้ รุ่นที่4เนี่ยครับ
ครับ
ก่อนตอนที่เราเปิดรุ่นที่3เนี่ยแล้วก็ได้งบจากซาอุมาเนี่ย
ครับ
รุ่นที่4เราก็เสนอไปยังอวอีกครั้งหนึ่งนะอวเปิดอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ ฮะฮะฮะ
อวเปิดอีกครั้งหนึ่งแต่ก็รับน้อยกว่าเดิมหลักสูตรที่จะเปิด
อาฮะฮะฮะ
จากเดิม100กว่าหลักสูตรทั่วประเทศ
อ๋ออ๋อครับผมฮะเข้าใจแล้ว
แล้วก็รุ่นปีนี้นะปี 66เนี่ย40กว่าหลักสูตรนะครับที่ผ่าน
ฮะ เหรอฮะ
แล้วก็มีหลักสูตรฮาลาล
ของเราเข้าไปด้วยอัลฮัมดุลิลลาห์ฮะ
ไปด้วย เป็นรุ่นที่2 ของอวที่สนับสนุนงบประมาณมานะครับแล้วทางสถาบันฮาลาลคิดว่าน่าจะเก็บเหมือนกับรุ่นที่2นั่นแหละคือ 7,500เดี๋ยวมันจะเกิดความไม่
ครับ ที่สนับสนุนอืม ครับ 7,000อ๋อครับ 7,000 ครับครับครับเข้าใจ
เหมือนกันนะไม่เท่าเทียมกันอีกนะ
ไม่เหมือนกันครับ ครับ แสดงว่าเพื่อทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมเนี่ยคือถ้าหากว่ามีผู้สนับสนุนนะครับเราก็จะเก็บน้อยตามจำนวนที่ผู้สนับสนุน
ไม่แฟร์ ครับ ครับ
ให้มา
คือเราต้องบวกลบคูณหารว่าค่าใช้จ่ายค่าวิทยากรค่าเดินทางค่าอะไรทั้งหมดเนี่ย
ใช่ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
มันอยู่ประมาณเท่าไหร่
เท่าไหร่เราควรจะเก็บเท่าไหร่
แล้วถ้าสปอนเซอร์ให้มา
ครับ
เพียงพออย่างซาอุนี่เราก็ไม่เก็บแล้ว
ฮะ ก็ไม่เก็บเลย
นะครับรุ่นที่4ก็จะเปิดประมาณพฤษภาคมครับ
พฤษภาครับ
พฤษภามิถุนากรกฎา
อืม ครับ
ก็3เดือน
อืม
เราย่อหลักสูตรเราเนี่ยระยะเวลาจาก 4 เดือนเป็น 3 เดือนนะครับเรียนทฤษฎี
อืม
2 เดือน
ครับ
ที่มอ.หาดใหญ่แล้วก็เรียนภาคปฏิบัติอีก 1 เดือนที่สมุทรปราการนะครับที่
อืม
สำนักงานคณะกรรมการอิสลาม
ครับอ๋อฮะ
จังหวัดสมุทรปราการอีก 1 เดือนอันนี้ก็คือเรากระชับให้สั้นลงแต่เนื้อหายังเข้มข้นเหมือนเดิม
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นที่ 4 ที่กำลังจะเปิด
กำลังจะเปิดฮะ
แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยซึ่งได้รับการประสานจากกระทรวงการต่างประเทศ
ฮะ
นะครับแล้วก็ร่วมกับสบต.แล้วก็ร่วมกับอวนะสามหน่วยงานเนี่ย
โอ้ครับ ครับ อืม สามหน่วยงานเลย
เขาจะมา ผนึกกำลังกันเนี่ย
ครับครับ
เพื่อจะเปิดหลักสูตรรุ่นพิเศษอันนี้ถ้าอาจารย์สมานอาจจะเคยได้ยินว่านักศึกษาไทยที่อยู่ต่างประเทศนะโดยเฉพาะประเทศอาหรับ
ครับ อาครับ ครับ
จอร์แดนอียิปต์
อาครับ
ซาอุอะไรเนี่ยนะ
ครับครับ
ก่อนที่จะจบเนี่ย
อือฮึ
ปี 4เนี่ยนะครับให้เรียนออนไลน์ที่นู่นก่อน
ครับ อ๋อ
หลักสูตรเราเนี่ยจะเปิดออนไลน์ที่นู่นก่อน
เหรอครับเหรอครับโอ้ครับก้าวหน้ามากเลยนี่
แล้วพอจบ
พอกลับมา
มาเรียนภาคปฏิบัติที่บ้านอีก
อ๋อ
1 เดือน
เหรอครับ
ก็จะทำให้ระยะเวลานั้นมันสั้นกว่าเดิมแต่รุ่นนี้อาจจะไม่เหมือนรุ่นปกติเพราะว่าเป็นเรื่อง
กระชับสั้นลง ครับ
เรียกว่ารุ่นไฮบริด
อา
มีทั้งออนไลน์และก็ onsite ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์
ครับ on-site ครับ ครับอืม
ที่นะได้ให้ความกรุณาความอนุเคราะห์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ ครับ
กระทรวงอวแล้วก็ทางสบต.ด้วยนะครับ
อือฮึ ครับ อันนี้เนี่ยเรากำหนดหรือยังครับว่าเรายังไม่ได้กำหนดวันเวลาใช่ไหมครับ
อย่าง
เพียงแต่มีโครงการที่จะเป็นรุ่นพิเศษ
มีโครงการ รุ่นพิเศษใช่ครับพิเศษกว่ามากกว่านั้น
อืม อามีอีกเหรอครับครับ
มีอีกครับ ก็คือทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพหรือสคชเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้มีการพิจารณารับรองหลักสูตรเราด้วย
ๆครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรเราต่อไปก็จะมีประกาศนียบัตร2ใบ
ครับคือ
อีกใบหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยทางอาหาร
อือฮึ
ซึ่งทางสคชหรือว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยก็
ครับจะออกให้อ๋อครับ
จะออกให้ และก็อีกฉบับหนึ่งก็คือจากสถาบันฮาลาโมโอแต่ก็จะมีโลโก้ของสคชด้วยเพราะฉะนั้นรุ่นต่อไปในรุ่นที่4เนี่ยก็จะมีในเรื่องของคนที่หน่วยงานที่มาการันตีมาให้การรับรองอีกว่ามันไม่ใช่แบบหลักสูตรทั่วไปแล้วนะเป็นหลักสูตรที่สามารถเอาไปทำงานได้จริงด้วยเพราะฉะนั้นสถาบันคุณวิชาชีพเนี่ยเป็นสถาบันหรือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐที่มีความสำคัญมากเลยที่จะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม ครับ
ดูในเรื่องของหลักสูตรต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเพื่อผลักดันในการที่จะให้หลักสูตรดังกล่าวเนี่ยไปสู่การทำงานอย่างแท้จริงด้วย
ครับผมอาจารย์ฮะที่อาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของอนาคตที่คนอยากจะเดินสายนี้ด้วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่เราคุยกันในตอนแรกว่าไม่ว่าท่านจะจบมาสายไหนก็ตาม
ครับ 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 ครับ
สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้
ครับ
อาจารย์ฮะเพราะฉะนั้นโดยรวมที่ผ่านมาเนี่ย2-3หลักสูตรเนี่ยนะครับ มีในภาคของวิชาการนักวิชาการหรือในภาคเอกชนหรือโดยส่วนตัวนะฮะเป็นยังไงครับ
โอ้มีทุกอย่างเลยครับมีทุกอย่างเลย
เหรอฮะ ครับ
คือเริ่มตั้งแต่บัณฑิตจบใหม่
อืม
จบปั๊บเนี่ยเพราะว่าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งคือต้องจบ
ต้องจบปริญญาตรีครับ
ปตรีก่อน จบปริญญาตรีก่อนทีนี้ก็จะมีส่วนอื่นที่มาก็คือภาคการศึกษาสถาบันการศึกษาอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือมีทางมหาลัยส่งผู้แทนมาเรียนนะครับมีคณะต่างๆก็ส่งผู้แทนมาเรียน
อะฮะ มีอาครับ เหรอครับอาครับๆเหรอครับ
มีสถานประกอบการส่งผู้แทนมาเรียนก็มีนะครับในเรื่องของห้องแลบ
มีใช่ไหมครับ ครับครับ
นะมีถึงขั้นเป็นสัตวแพทย์มาเรียนกับเรา
อืมครับผม
มีอาจารย์มีรองคณบดีมาเรียนกับเรานะครับ
ครับ ครับครับ
คือในเรื่องของผู้เรียนเนี่ยหลากหลายมาก
หลากหลาย
ตั้งแต่อายุจบใหม่ๆนะ
อือฮึ
20 ต้นๆไปถึง 60 ก็มีครับ
ก็เลิกครับ ครับฮะ
ซึ่งเราไม่จำกัดอายุเราไม่จำกัดศาสนา
ผม ครับ
ว่าจะเป็นศาสนาอะไร
อ๋อ ครับผม
นะครับเรามีแค่จบปริญญาตรีมา
จบ ครับ
แล้วก็มาโรงเรียนกับเรา
อืม
นะครับและรุ่นที่4ก็อย่าพลาดนะครับเพราะว่า
ครับอะฮะ
อวให้มาแล้วก้อนหนึ่งนะครับเก็บเพิ่มแค่
<chuckles>
7,500 บาทเองก็คงไม่น่าจะเป็นภาระมากมายสำหรับผู้เรียน
ครับผม ครับครับเพราะหลักสูตรเราเนี่ยเรียนระยะสั้น
ฮะ เรียนระยะสั้น 3 เดือนก็
นะครับเป็น ฮะ
จบนะในภายในเวลาที่คิดว่าเพียงพอแล้วก็เหมาะสมสำหรับวิชาและก็
ครับผม
ทางด้านนี้ครับ
อาจารย์ฮะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราเรียนเนี่ยเราเรียนที่
มอหาดใหญ่
มอ มอหาดใหญ่แต่นี่ปัญหาว่าคนส่วนใหญ่ที่เรียนเนี่ยเขาจะมาจากที่อื่นๆเนี่ยอันนี้เป็นข้อจำกัดไหมครับ
ครับ ทุกคนก็จะมีความอิสระในการที่จะมาหาที่พักแล้วก็
อ๋อครับผม
เดินทางไปที่มอหาดใหญ่คือ
ครับ ครับ
ที่มอเนี่ยที่หาดใหญ่จะมีความสะดวกมากมายในเรื่องของการสัญจรไปมารุ่นที่ผ่านมาเนี่ยทางมอเนี่ยก็เปิดหอพักในด้วย
ครับผม ครับ ครับผม
ซึ่งหอพักในก็สะดวกอีกมีรถไบโอดีเซลบริการใน
อืม ครับผมฮะบริการ
มหาลัยมีโรงอาหารที่มีราคาถูกนะเพราะ
ครับ
จำหน่ายให้กับนักศึกษานะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
facility ต่างๆที่อยู่ในมอสะดวกสบายมากเลย
สะดวกสบาย ครับผมครับ
และที่สำคัญผู้เรียนว่านักศึกษาสามารถใช้ห้องสมุด
ฮะ อืม
ของมอได้ใช้ศูนย์คอมได้นะครับอะไรที่เป็นสิทธิของนักศึกษาผู้เรียนก็สามารถจะมีสิทธิ์ได้เท่าเทียมกันครับ
ครับ ครับผม ครับผมฮะท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงอยากจะรู้มากกว่านี้อีกใช่ไหมครับเพราะหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรการปูพื้นฐานในเรื่องฮาลาลแต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจากนี้ไปเนี่ยทางสถาบันกำลังคิดนะครับในเรื่องของหลักสูตรอื่นๆอีกแต่เป็นหลักสูตรระยะสั้นเช่นเดียวกันนะจะเป็นหลักสูตรอะไรนะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมสมานงามขนงและท่านดร.อัสมาน ตาอาลีคงลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามอะเราะห์มะตุลลอฮ์